ถึงแล้ว นี่เนเน่หลับนะคะ เนเน่สลบ เอาหาที่นั่งหาที่นั่ง เอานั่งนี่นะ โอ้โห เนเน่พร้อมค่ะ โอ้ใส่รองเท้าด้วย
Let's go. Let's go.
เล่นเปล่า มาค่ะ มา เดี๋ยวอีเป้เขาจะลงด้านนู้นนะ อ่าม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 าเอาเหรอได้ค่ะ ลงไปเลย